สวัสดีค่ะ อ่าวันนี้ตอนแรกตั้งใจว่าจะมาสร้างแพทเทิร์นนะคะ แขนเลยให้ชมนะคะ แขนเลยแบบนี้เนาะ แขนเลยลงมาแบบนี้ ทีนี้ลูกสาวก็เลยบอกว่าแม่อยากได้แบบเสื้อสายเดี่ยวตัวนี้นะคะ เสื้อสายเดี่ยวต่อชายย้วยนะคะ แม่ทำได้ไหมทำให้หนูดูหน่อยนะคะ เพราะว่าเขาซื้อเสื้อมาใส่นะคะ เขาก็เลยอยากได้แบบอ่ะอยากรู้ว่าแม่สร้างได้ไหมนะคะ โอ้โหแม่ก็เลยจะมาสร้างนะคะ แล้วก็แบ่งปันเพื่อนๆที่อยู่ในหน้าเพจด้วย เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ ตามแบบที่เขาส่งมาเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นต่อใต้อกนะคะ ต่อใต้อกแบบนี้เนาะ แล้วก็ข้างล่างนะคะ ก็จะเป็นเนี่ยนะคะ เป็นทรงย้วยแล้วก็ไม่เท่ากันนะคะ ชายไม่เท่ากัน อันนี้ลูกสาวใส่นะคะ ก็จะ อ่า ด้านหลัง ด้านหลังก็จะเป็นนี่เลยนะคะ ก็อกแบบนี้เลย แต่ตอนแรกก็เข้าใจว่าเขาใส่ยางยืดนะคะ เขาใส่ยางยืดแต่เม้นอันนี้ไม่ใช่ แล้วก็มีเชือกผูกหลังเส้นหนึ่งแค่นั้นเองเนาะ เดี๋ยวเรามาสร้างกันเลยค่ะ เริ่มจากนะคะ เริ่มจากเนาะ เริ่มจากการที่เราก็จะ อ่า วัดเข้ามานะคะ วัดเข้ามาเส้นนี้นะคะ เราก็อยากจะ อ่า ปิดทรงนะคะ ตัวนี้เขาก็จะจับจีบ จับจีบด้านล่างนะคะ ปิดทรงปิดอะไรเนาะใต้อกนะคะ เราวัดลงมาจากตรงอกตรงนี้นะคะ วัดลงมาใต้อก ใต้อกสัก เอ่อ แปดเซนนะคะ แปดเซน แปดเซนก็นะคะ วัดลงมาแปดเซน ก็คือเส้นนี้นะคะ ขีดเส้นนี้ สร้างแบบไว้มาตรฐานนะคะ ตัวนี้เป็นแบบมาตรฐาน แบบมาตรฐานแต่เราย่อส่วน อันนี้เราไม่ยังไม่ได้แยกอะไรนะคะ ชิ้นหลังแต่ชิ้นหน้าเนี่ยเราปิดเกล็ดไปแล้วนะคะ แล้วก็ปิดคอไปแล้วหนึ่งเซนนะคะ ปิดเกล็ดหนึ่งเซน ปิดคอหนึ่งเซน ปิดวงแขนหนึ่งเซน แล้วเราก็มาเปิดตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็มาแต่งโค้งอกนะคะ ให้สวยงามนะคะ ทรงตัวนี้ให้สวยงาม แล้วเราก็วัดจาก จากตรง ตรงยอดอกนะคะ สมมติว่าตรงนี้เป็นยอดอกของเรา เราวัดลงมาสี่เซนนะคะ อ่า วัดจากยอดอกเนี่ยลงมาสี่เซนนะคะ ตัวนี้นะคะสี่เซนวัดลงมาสี่เซน แล้วเราก็ตัดออกแยกออกจากกันไปเลยนะคะ พอเราเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เราก็จะปิดเกล็ดนี้นะคะ เปิดเกล็ดนี้นะคะ เปิดเกล็ดนี้ เปิดตรงเกล็ดนี้เลยนะคะ อ่า นี่นะคะ ของตัวที่เขาอยาก อยากให้แม่สร้างให้ชมก่อนนะคะอ่าเราก็จะวางส่วนนี้นะคะ ให้เขาเท่ากัน ส่วนตัวนี้นะคะ ให้เท่ากันก่อน แล้วพอที่เราปิดมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ย เส้นนี้นะคะ ก็จะไม่เท่ากัน แต่เราก็ไปแต่งใหม่ อ่าให้เราวัดจากเส้นเดิมเนี่ยนะคะ จากเส้นเนี้ย อ่าวัดเข้ามา วัดเข้ามาให้ถึงเส้นไหล่นี้เลยนะคะ เส้นไหล่นี้ เพราะว่าเชือกสายของเขาจะอยู่ตรงกลางไหล่พอดีนะคะ สายของเขา เอาเส้นไหล่เป็นเกณฑ์ไปเลยนะคะ เส้นไหล่เป็นเกณฑ์เราก็จะใช้ไม้บรรทัดโค้งตัวนี้นะคะ อ่าแล้วก็วัดตัวนี้ขึ้นมาด้วย วัดตรงเนี้ยขึ้นมานะคะสองเซนนะคะ วัดขึ้นมาสองเซน ถ้าเป็นเสื้อ แบบปกติก็คือสองเซน แต่อันนี้เราย่อส่วนก็คือหนึ่งเซน วัดเข้ามาสองเซน แล้วทีนี้เราก็ใช้ไม้บรรทัดโค้ง นี่นะคะ เราก็จะได้คอแบบนี้ เราก็จะได้เส้นวงแขนแบบนี้ จากนั้นเส้นนี้นะคะ ตัวนี้เป็นเส้นอก เราก็วัดจากคอลงมาว่าเราจะเอาเท่าเส้นไหนนะคะ ก็ประมาณเส้นบ่าหน้านะคะ ก็จะอยู่ประมาณเส้นบ่าหน้าแล้วกันนะคะ เส้นบ่าหน้า หรือจะลึกกว่าบ่าหน้านิดนึงนะคะ ก็จะ อ่า ลงมาเลยบ่าหน้าลงมาอีกนิดนึงก็ได้นะคะ เส้นนี้เป็นเส้นการออกแบบดีไซน์นะคะ เราก็กะเอาประมาณนะคะ กะประมาณเอา ตรงนี้เราก็วัดไว้นะคะ ว่าเท่าไหร่ สายตัวนี้ก็จะอยู่ที่สิบเซนนะคะ อยู่ที่สิบเซน อ่า อยู่ที่สิบเซน อ่า จะแต่งตัวนี้เข้านิดนึงนะคะ ตรงอกตัวนี้เราจะแต่งตัวนี้เข้านิดนึง ถ้าเราไม่แต่งเข้า เพราะว่าเขาเป็นเสื้อตัวหลวม เราก็ตีตรงเลยก็ได้ เพราะเขาจะรูดๆ แล้วก็จะมี จะมี อ่า จะมีเชือกผูก ด้านหลังอีกนะคะ ก็ตีตรงลงมาเลย ก็ประมาณนี้นะคะ พอเสร็จแล้วเราก็จะมาจับจีบตรงนี้นะ จับจีบ จับจีบ จับจีบนะคะ แบบเขาก็จะจับจีบตรงนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นทรง เป็นทรง แต่ว่าตรงนี้ก็จะหลวม เพราะมันมีเชือกผูก ทำชิ้นหลังต่อ เส้นอกพอดี แต่เราให้เราตีขึ้นไปสองเซน เพราะเส้นนี้เราก็ตีขึ้นมาสองเซนเหมือนกันนะคะ ก็วางชนกัน แบบนี้ แล้วก็ อยากจะตีโค้งก็ตีโค้งได้นะคะ เส้นนี้ ตีโค้งนิดๆก็ได้ นี่เราก็มาเช็คนะคะ มาเช็คตรงนี้สายเจ็ดห้า นี่เรากรีดออกไปเลยนะคะ เราก็กรีดเส้นนี้ออกไปเลย อ่า ส่วนใต้อก นะคะ ก็เอาจุดนี้เท่ากันเลยนะคะ ด้านหลัง เราก็จะ อาจจะเข้ารูปนิดนึงก็ได้นะคะ พอที่เราจะไอ้นี่เข้าประมาณประมาณประมาณหนึ่งเซนนะคะ เข้ามาประมาณหนึ่งเซน ตัวนี้ก็ให้เข้าหนึ่งเซนเหมือนกันนั่นแหละนะคะ ตีเข้ามาเลย ตีเข้ามาหนึ่งหนึ่งเซน ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ให้เราเก็บ เก็บตรงนี้นะคะ ประมาณ ศูนย์จุดห้า เซน ตัวนี้นะคะ ศูนย์จุดห้า เซน แล้วก็เก็บตรงนี้ด้วยข้างละ ข้างละ ศูนย์จุดห้า เหมือนกัน นะ ข้างละ ศูนย์จุดห้า เหมือนกัน ปิดตรงนี้นิดนึง แล้วเราก็ ปิดนะคะ ปิดตรงนี้ ช่วงย้วยของตัวนี้นะคะ เราก็ เราก็ปิดตรงนี้ก่อน ปิดตรงนี้ เพราะว่า เราปิดตรงนี้นิดนึง ชิ้นหน้า ชิ้นหลัง ปิดเหมือน อ่า อันนี้ความยาวคือ ความยาวคือ อ่า ยี่สิบ เซนนะคะ เดี๋ยวเราก็ค่อยไปแต่งอีกรอบหนึ่งว่าเราอยากได้ยาวเท่าไหร่ เราก็ ตัดนะคะ ตัดแยก แยก แบบนี้ นี่ก็ประมาณ หก เซน ก็มันจะต้องวางทบกันเนาะ ตัวนี้ก็ตีออกมา สาม เซนนะคะ ช่องนี้นะคะ ลงมานี่เลยนะคะ อืม อันนี้ก็คือ กลางหลังเนี่ยจะ เหมือนกลางหลังตัวนี้จะ จะสั้นนะคะ แล้วก็โค้งลงมาให้รับกันหลัง อันนี้เป็นด้านหน้านะคะ ด้านหน้าก็จะสั้นๆ อ่า สั้นอ่า คือตัวนี้เป็นการออกแบบนะคะ เป็นการออกแบบ เป็นการดีไซน์ว่าอยากจะให้ยาวให้สั้นแค่ไหนนะคะ ตัวนี้แล้วแต่เรานะคะ แล้วแต่เราเนาะ อ่ะ เราก็จะได้ประมาณนี้เนาะ เหมือนเป็นแฉกๆแบบนี้ อันนี้เป็น กลางหน้านะคะ กลางหน้าของเขาก็จะอยู่แบบนี้ ก็จะเหมือนคล้ายๆแบบนะคะ คล้ายๆแบบนะคะ อ่า คล้ายๆแบบเลย ก็ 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 เขาก็จะย้วยทีเนี้ย ผ้าก็จะเป็นผ้าย้วยนะคะ เหมือนกับนำลูกไม้มาใส่ นำลูกไม้มาใส่ แต่ถ้าเราอยากจะแยกชิ้นนี้นะคะ อยากแยกชิ้นนี้ ตรงนี้ก็จะอาจจะเลยมาอย่างนี้นะคะ เลยมาอย่างนี้ เนี่ยนะคะ เนี่ยนะคะ เลยมาแบบนี้นะคะ อาจจะ อาจจะไขว้กันอยู่ก็ได้นะ แต่จริงๆเนี่ยเขามีสายตรงนี้ไง สายผูกเอวออกไป ตัวตามแบบเนี่ยก็อาจจะตรงลงมานะคะ ตรงนี้เป็นตรงลงมาเลย เวลาเราผูกเขาก็จะไปด้านหลังนะคะ ย่นไปด้านหลัง แต่พอเราตีเข้ามา นิดนึงเซนหนึ่งอย่างเงี้ย อ่า ตรงนี้เราอาจจะเข้าลำบาก เราก็ใส่ซิปข้างนะคะ ลงมานิดนึงก็ได้นะคะ สำหรับรูดสวยงาม ส่วนตัวนี้นะคะ เราก็หาลูกไม้มาแต่งนะคะ ของเขาก็จะรู้สึกว่าจะเป็นลูกไม้ แต่ถ้าเราไม่ทำตรงนี้นะคะ ถ้าเราไม่แยกตรงนี้ เราก็ทำแค่ลงมาอย่างนี้ก็ได้ ลูกไม้เราก็ใส่ใส่เลยลงมาเองนะคะ ใส่เลยลงมานะคะ แบบนี้เนาะ ปี้ออกมาก่อนนะคะ ก็ปี้ออกมาก่อน ให้เป็นสองชิ้น เพราะว่าเราปิดครั้งแรกแต่เราเราคว้านออกมาเยอะ เราคว้านออกมาเยอะนะคะแล้วเราปิดอีกนิดนึงปิดอีกรอบนึงแล้วกัน กิ้งไว้ก่อนเสร็จแล้วเราก็มาปิดตรงนี้นิดนึง เราจะปิดตั้งแต่ในนี้ก็ได้นะคะปิดตั้งแต่ในนี้ก็ได้แต่เราไม่ได้ปิดเราก็มาปิดในนี้เนาะ นี่นะคะ ตรงนี้ไปจับจีบก็ได้แทนที่จะจับเป็นเกล็ดเดียวนะคะเราก็ไปทำเป็นจีบๆให้มันสวยงาม ตรงนี้อยากจะตัดแยกก็แยกได้นะคะอยากจะตัดแยกก็แยกได้ อ่าแล้วก็ตัดแยกออกไป ไขว้กันก็คือตัดแบบนี้มาสองชิ้นให้มันไขว้กันเนี่ยนะคะ ตัดแบบนี้สองชิ้นอีกชิ้นหนึ่งเขาก็จะไขว้มาทางนี้ นะคะ เขาก็จะไขว้มาทางนี้ อืม ก็จะเป็นแบบนี้นะคะประมาณนี้ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะคะไปแล้วค่ะ